ภูมิที วันนี้จะมาเล่นกันนะ คือให้ผ่านนะ สองด่านเอ้ย โอ้หยิบอะไรเนี่ย ต้องเดินไปเหรอ ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนะ
โอ๊ยตายอีกแล้วเหรอ โอ้โหแม่งจะได้ถึงชาติหน้าเลยไหม โอ๊ยปากแตก
โอเคแล้วก็ออกจากบ้าน เอ้ยฉันลองมาดูกินเค้กดูดิ เอ้ยลองกินเค้กดู เอ้า โอ้ no no กูเจ็บเจ็บนิ้วมากเลยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ ฉันเจ็บนิ้ว โอเคนะเราถึงเวลานี่แหละ เราไม่มีเงินซื้อเลย
ป้ามันบอกเอาเลือดทำไม
ฉันกินขนมก่อนดีกว่า ฉันกินขนม ก็วางไว้ตรงนี้อ่ะโซฟาโอเค โอเคนั่งกินนั่งกินนั่งกินโอเคมันจะ ซื้อเหรอต้องไปซื้อโอเค เคหมดตังตัวพอดีหมดตัว
โอ้โหโคตรบ้า
ต้องระวังนะระวังนะเราต้อง
เยอะกว่าหนูอะเนี่ย อายุ20โอ้โห คนอายุ20ก็มาท้างงอ่ะหนูงงอ่ะอายุ20 มาท้าหนึ่งกับเด็ก
โอเค โอเคนะไปเอาของแป๊บหนึ่งนะ ของมันอยู่ไหนเนี่ย นี่ผมทำที่เจอดาว โอเคไปไหน จะเอาแฉลงแล้วก็ อีกทีโอเคเราไปกัน เรารีบไปเลย เริ่มหลอนแหละตอนนี้ <laughs> เรามีหัวใจ นี่ต้องเรียกครูมิทีมาตรงนี้ มานี่ มานี่ปิดประตูใส่ด้วย ปิดไม่ได้ มานี่ นี่ มา นี่ ตื้อ ใส่สมะตื้อ คือ ตึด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  ครูบอกว่าเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อยแล้วเฮ้ยครู บอกวันนี้ว่าเอ๊ะเริ่มเหนื่อยแล้ว เริ่มเหนื่อย เริ่มเหนื่อยเอาติดบั๊ก เอ้า
Are you doing in my house?
เอ้าตายได้ไงวะ เดี๋ยวเจอ โอ้โหเล่นไม่ผ่านอะตาแรก แม่งไม่มีอะไรให้เลยมันอ่านไม่ออกอะทุกคนภาษาอังกฤษผมจะไปแปลง โอเค มา อะไรเอื้อนรอ status
Best chef in the world.
เอ๋มาทุกคน อาจจะล็อกหลังบ้านก็ได้ไอ้ครูวิธี เออ โอเค งั้นผมจะไปหลังบ้านเลื่อน โอเค ก็อันนี้เผื่อไว้ เอ้าเฮ้ยปลาไปเผื่อ โอเค เอามาให้หมดนะโอเคเรารีบไปเนี่ย ไปหลังบ้านเลย แรกยังไม่ผ่านเลย บอกว่าอะไรเนี่ย แก๊ส อะไรเนี่ย โอเค ได้ พลังพิเศษแหละ จะอยู่ไหน คืออะไรไง เอาไปถูกทาง เฮ้ย เอ๊ะ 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 กำแล้วเป็นกำเดี๋ยวจะแก้ไขก่อน จะล่อมันมา มานี่คุณครู เอ้าหาย เป็นยังไงเนี่ย ไอ้ของคุณครูเนี่ย ผมว่าเล่นไม่ผ่านนะ เพื่อนฉันลองกินดูดิ
ดีไม่มีไม่ได้แนว อัพดีๆไม่มีไม่ได้แนว
เย้ โอเค นี่ฉันดูทีวีดูดีกว่า
ป้ามันมีคนถูกรายงานเยอะ
เอาอันนี้
รายงานเยอะมาก
โอ้ยฉันเจ็บ
Super Idol 的笑容都没你的甜，8月正午的阳光都没你耀眼。热爱105度的你，滴滴青春。
เต้นเลยชึบ ปล่อยห้ามเต้นนะ โอเคเราต้องไปทุบทีวีเหรอโอเค ผมไปเอานี่กัน ไปดื่มน้ำดื่มดื่มดื่มเพื่อความสะอาด แล้วผมต้องไปเอา ผมรู้แล้ว ผมรู้ผมเข้าใจผมรู้คือจะเอาค้อนเหรอไปทุบทีวีโอเค รู้ตั้งนานแล้ว ผมรู้ น้อง ค้อนไปทุบโอเคมันกินอยู่โอเค รีบไปทุบ เอาติด ไปด้วยรีบออกด้วยออกจาก
เรายับเลย
ตรงนี้
มันบอกว่าของมันเยอะกว่าแล้วมันก็บอกว่า
ไป ปิดทีวีแล้วก็ปิดประตูด้วย ประตูเพื่อไม่เห็น รอนะ โอ้โนทีวีฉันพังนี่หว่า โอ้โหทีวีฉันพังเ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 อาเฮ้ย
นะแต่ว่า
เดี๋ยว
ไหมขัดฟันหรือแปรงสีฟัน
โอเคมา ต่อ คลิปโอเคผมอ่านไม่ออกนะ
ขอ20
ผมซื้อค้อนเล่น
ตัวของไปดิ
แล้วผมหมดแล้ว ลูกฉันสวยดีนะ ฉันสวยลูกฉันสวยดีนะโอ้เว้ยฉันอยากโตไปฉันอยากเป็นนี่จังแก่แล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอาโอเค ต้องไปเอากรรไกรใช่ปะกรรไกร ผมรู้เอากรรไกรไง ผมรู้แหละกรรไกรไหนโอเคมันอยู่ตรงนี้แถวๆนี้ปะ มันอยู่ตรงไหนอ่ะ กรรไกร นี่แหละผมตัดเป็นผมต้องไปย่อ กูไม่ทีมาใช่ปะต้องเปิด
That stupid bell again.
อะไรก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมดช่างแม่งเถอะ
โอเครอมันมา
แบบนี้โคตร
โอเคไหม เอ้า อุ้ย กำ เอ้ย แล้วผมต้องกินน้ำเลยต้องกินน้ำเพิ่มพลังก่อน ไม่ไหวแล้ว เป็นอย่างนี้ โอเคตัด โอเคผมมาแล้วตอนนี้ คือตอนนี้จบผมจะ มีครูมีทีมันมาเนี่ย ก่อน รอก่อน กลับบ้านรีบกลับบ้านก็ เพิ่งเล่นมือใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินไหมคนกินไหมคนกินไหมผมสาถือแชร์แรงด้วย เอ้า โอ้เชื่อฉันขาดนี่มาเออ คือฉันขาดเออ